สวัสดีครับพี่น้อง กาตอนกึ้มๆ ครับผม มื้อนี้ใส่ตามแบบลูกค้าครับ ลูกค้ามาจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นนะครับ แต่รูปทรงก็คงเดิมครับ สีสวยๆ แบบนี้ครับ สีเขียวขาวครับ เข้ากับรถพอดีพอดีครับพี่น้อง รถเป็นสีบลูเบอร์รี่สีนี่ครับ นี่คือลูกค้าเอารถมา เพิ่นมีเทน่ามาใส่ครับ มีแบบใดก็ใส่จั่งซั้นครับ บ่ได้ถ่ายแต่แค่อันงามดอกครับ อันขี้ร้ายใส่รถแบบใดเพิ่นก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ สั่งจองกัน ช่วงนี้กำลังฮิตกำลังฮอต เช่นเดิมเช่นเคยครับ สัดส่วนก็ท่อเก่าครับ ผู้ใดได้เบิ่งก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ครับ สัดส่วนจั่งใดครับผม ติดเทน่าผมสิติดประมาณนี้นะครับ นี่ผมสิติดประมาณนี้นะครับ เจาะคอครับ หม่องนี้ก็ใส่พักเท้าครับ ใส่ตัวพักเท้าคือเก่าครับ แบบเก่าครับ เช่นเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้อง อันนี้รถเทน่าบ่มีคลัตช์ เพิ่นเอามาใส่ เพิ่นมีแบบนี้ เพิ่นก็เอามาใส่แบบนี้เนาะ แต่ส่วนมากก็มักใส่แต่เวฟ เพิ่นสิใส่เวฟนะครับ ต่อไฟต่อหยังเรียบร้อยครับ เบ็ดเสร็จ นี่ครับ มันก็สิอธิบายจักหน่อยนะครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ครับผม กำลังมาเบิ่งคลิปใหม่ครับ โช้คสิเป็นโช้คใหม่เด้อครับ เป็นเฟรมใหญ่ครับ เฟรมเทน่าครับ โช้คเดี่ยวสิเป็นโช้คเก่าครับ ขอบสิเป็นขอบเก่าเด้อพี่น้อง ขอบเก่ายางใหม่ ใหม่นอกใหม่ในครับ โช้คคู่สีแดงนี่เป็นโช้คใหม่ครับ ส่ำนี้นะครับ ของผม เมตร 50 คูณ 75 นะครับ กว้าง 75 ยาวเมตร 50 โอ้ ยาวเมตร 15 ต่อหางนี่เป็นเมตร 30 ครับนี่ ต่อหาง 15 เซนครับ เป็นสไตล์เก่าครับ ปูเหล็ก 8 เซนครับ เหล็กนิ้ว 2 ครับผม ใส่เหล็กกอมาไน 6 หุนปลายเรียบเทิงคันครับ ครับ รูปทรงก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ติดกับเทน่านะครับ ติดกับเทน่าครับ ลูกค้าเอามาใส่เองครับ พี่น้องเพิ่นเอามาใส่พอได้ขี่ไปไฮ่ไปนาครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ ของจั่งซี้ครับผม นี่ครับ ผมสิเฮ็ดอยู่ประมาณนี่ครับ ผลิตอยู่ซาเล้ง แต่ว่าผมเฮ็ดผู้เดียวครับ พี่น้องทางไกลก็โทรมาหลายครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่พี่น้องทางไกลโทรมาอยากได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมทันได้จัดการเรื่องส่งครับผม ผมยากอยู่ครับ บ่ทันได้มีเวลาจัดการเรื่องส่ง ว่าสิส่งแบบวิธีใด ผมบ่ทันได้รู้นะครับพี่น้อง ถึงมันจั่งใดล่ะ เฮ็ดงานก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวอยู่ครับ เฮ็ดใหญ่หลาย เฮ็ดนั่นบ่ได้ ผมก็สิมีซาเล้งกับอีกรถล้อเดียวนะครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังฮิตกำลังฮอตครับ รถเข็นหญ้าครับผม เข็นหญ้าเข็นปุ๋ยไปหว่านครับ นาไกลๆ ครับผม ระยะ 50 100 เมตรสบายๆ ครับ ใส่เทื่อละสองแบกครับผม นี่ ตัวนี้สิเป็นยางใหม่ขอบใหม่ ยางใหม่ขอบใหม่ ใหม่นอกใหม่ในครับ ขอบเป็นขอบใหม่นะครับ ถ้าแบบนี้ผมสิขายอยู่ 1,200 ครับผม หน้าร้านผมขาย 1,200 นะครับ เป็นขอบใหม่ยางใหม่ครับผม ใส่เหล็กกำมะไนหกหุนคือเก่าแล้วครับ ใส่กำมะไนหกหุน ขายั่งให้เป็นแบบยั่งแบบนี้ครับผม ตัวเก่าผมสิบ่ยั่งแบบนี้ นี่ครับ สินค้าผมมีประมาณนี้แหละครับ ผมเฮ็ดอยู่ซาเล้งครับ นี่แหละครับ ผมอยู่พี้เด้อครับ ผมอยู่อำเภอนาโพธิ์ครับ อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์นี่ครับ อยู่ในโซนเขตสองห้อง สองห้องบ้านใหม่พุทไธสงครับ สองห้องบ้านใหม่พุทไธสงครับผมนี่ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นขอบเก่า ขอบเก่ายางใหม่ขายอยู่ 1,100 ครับ อันนี้ขอบใหม่ยางใหม่ขายอยู่ 1,200 ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยู่ใกล้ๆ อะ โทรมาหาผมครับ ย้ำว่าผมอยู่เขตสองห้อง เมืองพล เขตสองห้อง พุทไธสง บ้านใหม่ชัยพจน์ครับ ผมอยู่ในโซนนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ สนใจก็นั่นนะครับ โทรมาหาผมได้ครับ 0982291046 ครับผม โทรมาคุยกันครับผม แบบใดแบบใดครับ เอา คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ มีรถยู้หญ้าครับ ซาเล้งนะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ